ส,สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคค่ะเมื่อได้คะนาตีออนกูก็กะกันโตอาร์ที่ค่ายหมอนไหนค่ะค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปขอขมาคนอาที่บ้านค่ายหมอนนะคะ ก็จะเป็นตั้งคาว์ิวันค่ายหมอนนะค่ะนี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้านค่ายหมอนนะคะแปลว่าสวัสดีคะ่ะบ้านค่ายหมอนยินดีต้อนรับค่ะคาร์ดิวันค่ายหมอนในเต็มมีสามสิบเก้าหลังคาเฮนนะค่ะคาที่บ้านค่ายหมอนนี้นะคะจะมีหลังคาทั้งหมดมี39นะคะ รถดีน้ำลันมาถึงวันค้ายหมอนแต่ก่อใจค้ายำหนึ่งชั่วโมงเลค่ะจากน้ำลันมานะคะถึงบ้านคล้ายหมอนจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถาถึงแล้วนะคะขอเอาน้องลงก่อนนะคะเพราะว่าน้องหลับอยู่ค่ะถึงยเย้าคาน้องนอนน้องลงก่อนค่ะมาเร็วระวัยเลยค่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะมาเร็วมาถึงดีขึ้นอาที่ค่ายหมอนอนเลยคะ่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนบ้านนะคะบ้านนี้จําได้ไหมคะที่มากับน้องแป้งกับพี่อันแน่เมื่อสองปีที่แล้วนะคะพอมาถึงก็คิดถึงมากเลย เสียดายพี่แน่กับน้องแป้งยังมาไม่ได้นะคะขึ้นไปเดิมคนบ้านกันค่ะยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะนี่ก็จะเป็นคุณ่า เน <Yeah>, so. <gewoon> <target> ื้อสุดพักสังคัญจะเป็นห้องครัวนะคะก็เป็นในสวนค่ะ แซงเยอะมานี s <S <cn> ่นะคะเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวี้ยงนีผักกาดเผือกผักกาดขาวนี่น้ำคนก็จะทำจากอันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยก็จากไทยเลย นี่มังกรอะไรมังกรหยงและมีลูกชิ้นด้วยนะคะขออนุญาตไปเลือกผักก่อนนะคะ นี่ก็เป็นหลานสาวนะคะชื่อว่าสุวรรณีค่ะแห็งแข็งสุดพักกัดค่ะสุดพักกัดใช่ หลังจากกลับมานะคะมาทำกับข้าวแล้วก็ได้ทุกคนกำลังทานข้าวอยู่ค่ะกินผักสางนะนี่จักจักพผักน้อยน้ำผิดโถปา๋าเ <c oughs> นีย่ยค่ะว่ากินลอยๆค่ะมาอย่ามาอย่า แล้วก็มาพักผ่อนตอนนี้ทุกคนก็กำลังทานข้าวอยู่บนบ้านเราสองแม่ลูกก็มาอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าน้องนอนอยู่ในนี้วัเรีวยกูก็น่าจะกินข้าวอยู่ในเฮิร์นค่ะ เมล็ดกกม่ามีดังใจ้่ายที่ในกัดหลีค่ะว่าเป็นนักเด้นเกาะเตย์ไมอินที่นี่นะคะถ้าเป็นบนบ้านก็จะร้อนหน่อยนะคะถ้าเป็นข้างล่างนี้ก็จะอากาศเย็นกำลังสบายเลยค่ะ

ตอนนี้ก็กำลังจะไปขอขามาอีกหมู่บ้านอ,อ้ออีกบ้านหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่งนะคะเอ้ยไก่ เลยแล้วอแต่าน่ก็นนนาหมอิตแพทย์มาเนี่ย้อย่นี้ท่านเลยถ้หจาจาจากำลังนี่จ้ากำลังะยอมาีไหนก่อน่ตอนเที่ยสักจะเนี่ยล่ เมื่อคาปาจมค่ะกลับแล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสองบ้านมาที่บ้านค่ายหมอนนะคะมาขอคขมาแค่สองบ้านค่ะเมื่อเพื่อนเออไม่อดังไรล่ะ เอ้าค่ะมาติดค่ายหมอนก็มากันต่อสอง้นหน่ครับมาเดี๋ยวก็เมื่อขึ้นยาวค่ะอเา้งในเขถายกันเนา่กคองันนเองแลมยอยก นีแต่ตีอยู่ที่ทางนี้แค่เดียเลยคุณแม่นเลยแบบนี้ไั้งจีนแต่ไม่เหละครับค่ะเหละค่ะนีไม่เหละค่นี่ยว่าล่ะผู้ชมผูชมมิค่ะไม่เละครับค่ะจัดเลยนะหินม่เย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ข <jogo>. um. อคานมือมือลึกเกินน่แมืออยู่จำอือจำเมเมืออยู่อมปลาอมลุงอมซ้อมอย่างหลายเนี่ยมือมือจู้จืดจืดอู้่อฮฮอนรถเนี่ยเมื่อแล้วก็เมื่อขึ้นยาวค่ะ เมื่อตั้งแมวค่ะโหยนันน่ะเจ้าเมื่อเลี้ยก็เมื่อขึ้นยาค่ะเป็นข้าวยสามมงคนนะคะสามมงกันในก็ามาเต็มมือแปดมองครึ่งค่ะเนาะมาอยู่ตลางวัน <laughs> ตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะมาตั้งแต่แปดมองครึง่งแปดมองนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามมงเย็นค่ะ แสงเยื่มก็กลับแล้วค่ะแสงเยี่ยมก็เมื่อย,ยวค่ะที่ใส่สีดำๆบนหน้าฝากน้องนะคะก็จะเป็นพิธีของคนไทยใหญ่เวลาพาดเด็กๆไปไหนมาไหนนะคะก็จะเอาขาเกียงขาเก้งก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรข,ข,ขี้ขาเก้ง <laughs> ไม่แน่ใจที่ที่เขาเอาฟืนแล้วก็ที่ที่ของข้าว ที่ทำกับข้าวนะคะมาใ,ใ,ใส่ให้น้องแบบนี้แล้วก็เรียกขวันน้องกลับบ้านถ้าไปข้างนอกจะต้องทำแบบนี้ตลอดนะคะหรือถ้าไม่ใช่เป็นขาเก้งก็เอาแบบคิดตินก็ได้ <laughs> b less you เน <laughs> ี you ่ยแสงยุมมมือยาว่านี่แหละเมือยาว่า กลับก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะโอเคยินซ้มใหญ่น้ำกุก็ดิบเป็นแห้งอยู่นะคะเย้าก็มาเลียววิดีโอเต็มปอซูไหลล่องหนีค่ะนอนนึ่งวงแน่เต่ล่องปันหน่งอันนึ่นั้นก็สองอันก็เย้าค่ะยินซ้อมใหญ่ๆนำ้นำนำ้กุก็ดิบกันแห้งค่ะตอนนี้ก็คงไม่ได้ลงปล่อยมากนะคะอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งจะลงให้จะพยายามลงให้ค่ะ งั้นขอบคุณที่ทุกท่านยังติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดค่ะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะไม่สงค่ะหลังจอดจอดถามว่าสนุกไหมหลานบอกว่าสนุกหลานไม่ค่อยได้ไปไหนสนันว่าจะเอาน้องสวนนี่คนขับรถ 要看。 เราก็มาแววไหวพระธาตุเจดีที่วันรีนะคะมาเร็วมาแววไหว้พระาดีหมวยต่อวันรีนะคะ